เป็นสายวิ่งครับผม เป็น หุ้ยใครวะ เฮ้ยได้ฟูจิโทระเสยโอ้โหแต่ทุกวันนี้แพ้ไคโดนะ3ไคโดดีกว่าเยอะ โอ้โหนึกว่าฟูจิโทระเป็นสายวิ่งอีกแล้วครับท่านนะฮะ เป็น ใครโอ้โหคิซารุครับผมไอ้สองตัวนี้แม่งมาคู่กันเลยโอ้โหเป็นอะไรกันปะเนี่ย แล้วก็อารามากิ สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมโอ้โหมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มีกาชามาอีกแล้วครับผมหลอกแดกเพชรเราอีกแล้วนะฮะโอ้โหวันนี้เป็นกาชากองทัพเรือนะครับผมนะข้ามได้ข้ามนะครับผมเป็นกาชา4 step มีเศษทองให้นะฮะรอบละ50เศษนะครับรอบหนึ่งได้200เพชรนะผมเป็น4 step นะครับผมการันตีตัวละครระดับตำนานนะครับอย่าลืมนะระดับตำนานนะฮะมันไม่ใช่ตัวละคร pick up หรือว่าไฮไลท์นะฮะมีโอกาสที่จะไม่ออกหน้าตู้เลยนะครับผมริคุคิวฟูจิโทระอย่าหวังนะครับผมนะ ทุกคนก็น่าจะข้ามกันนะครับผมรอเปิดตัวใหม่หรือเก็บเพชรไปเปิดนิกะยังจะดีกว่านะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดให้ดูนะฮะว่า ทั้งหมด3รอบเนี่ย ทั้งหมด600เพชรเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะฮะผมนะ มาดูกันเลยนะครับผมนะใครที่มองหา ID ที่มีเพชรเยอะๆเอาไว้เปิดนิกะนะครับก็เข้าไปดูที่ร้าน One Fish Shop ได้เลยนะครับผมนะ มีราคาเริ่มตั้งแต่10 บาทนะครับผมมีทั้ง Android และ iOS ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับเขาบอกมาว่า ตู้ในราคา199 บาทตอนนี้มี ID ที่มี EX เยอะมากๆเลยนะผมมีโอกาสได้ ID ที่ติด EX มาสูงเลยนะครับผมถึง 80% เลยนะครับผมนะเข้าไปดูเข้าไปช็อปกันได้นะผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมได้แน่นอนนะ199 บาทนะครับผม นะรุ่น ID ติด EX ครับผมสวยๆนะฮะมาเรามาดูกันที่ตู้นี้กันมาดูซิว่า step แรกเราจะได้ตัวอะไรไหมนะฮะไม่การันตีนะผมเป็น การันตีเศษทอง20เศษโอ้โหมาที่แรกก็กล่องแดงเลยเหรอโอ้โหมาคนเดียวครับผมเป็นธงดำฮะ27 GR นะครับผมโอ้โห ธงดำแบบนี้ก็ข้ามสิครับผมรออะไรนะฮะ <laughs> ฮะ ใครที่เข้ามาดูกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะช่องนี้เปิดทุกตู้แน่นอนนะผมเปิดทุกตู้มีทุกตัวแต่ไม่ใช่ ID หลักนะ <laughs> การันตีตัวละครสีดาว1ตัวครับผมไม่มีกล่องแดงนะ ธงแดงมาครับผม แล้วเป็น32 GR ฮะ ภูแดงครับผมได้มากี่ตัวล่ะหุ้ยเป็นธงทอง1ตัวได้หน้าตู้เฉยเลยโอ้โห ใครมันจะไปรู้ล่ะได้ยอกแน่เลยไม่ก็เฮมิโปเชื่อผมป่ะ เป็นสายวิ่งครับผมเป็น หุ้ยใครวะ เฮ้ยได้ฟูจิโทระเสยโอ้โหผิดคาดนะครับผมโอ้โห โอ้ดักดาบตาบอดมาเฉยเลยนะครับผมนะก็ถือว่าคุ้มนะ100เพชรได้มา1ตัวนะครับผมเป็นฟูจิโทระนะ ก็ถึงลงได้นะผมแต่ก็คือโดนนิกะหมัดเดียวก็ตายเหมือนเดิมนะฮะ หลบๆเอาก็แล้วกันนะครับผมหลบๆกราฟหลบๆนิกะเอาแล้วกันนะอย่าไปในธงที่มีนิกะมีกราฟแล้วกันนะฟูจิโทระก็พอได้อยู่นะฮะ ผมการันตีเศษทอง30เศษครับผมธงดำหมดเลยแบบนี้ก็ข้ามสิครับ นะครับผม นะไปกันต่อนะครับผม ไปฮะใครที่สนใจดีดองเพชรก็พี่ Nut ruttapol ก็ให้บริการนะฮะราชาดองนั่นเองนะฮะลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะ Nut ruttapol นะครับผมไปตำกันได้นะเฮ้ยกล่องแดงธงทอง32 GR ครับผมเป็นภูทองสมบูรณ์แบบเลยนะ และเป็น ภูแดงเฉย เฉยได้ธงแดงมา2ธงครับผมตัวละครระดับตำนานมันไม่ค่อยออกหน้าตู้หรอก มันจะบอกตัวอะไรก็ไม่รู้นะเป็นสายหมัดครับผม เป็นโอ้โหกองทัพเรือทาชิงิสโมเกอร์แชมเบลมาเฉยนะหมัดแดงมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะเป็นสายวิ่งอีกตัวครับ กองทัพเรือเป็นโอ้โหซุปเปอร์คิซารุนะฮะโอ้โห สร้อยลูกปัดยาซาคานินะ <laughs> แต่เป็นเวอร์ชั่นแรกนะผมวิ่งเขียวนะโอ้โหได้อย่างละ5ดาวช่วยสุดยอดไปเลยนะฮะ โอ้โหไปครับผมรอบที่2ครับผม รอบแรกเราได้มา3ตัวนะครับ ก็ยังดีได้ฟูจิโทระมา1ตัวนะครับไป รอบนี้การันตีเศษทอง20เศษครับผมเป็นธงทองเฉยเลยนะฮะ ข้ามครับผมโอ้โหไม่มีอะไรครับผมของฟรีมันไม่มีอยู่จริงนะครับผมได้เศษทองก็บุญเท่าไหร่แล้วนะครับผม ไป step ที่2การันตีตัวละครระดับ4ดาว1ตัวนะครับผม มาครับผม โอ้โหกล่องแดงครับผม แล้วเป็นธงแดง27 GR ครับ ภูทองไปโอ้โหภูทองมาครับผมเฮ้ยได้เป็นธงทองมาอีกแล้ว1ธงครับผมโอ้โหได้หน้าตู้เฉยออก step ที่2ซะงั้นนะ เป็นธงแดง1อันนะเป็นสายโล่ครับ เป็น ใครนะโอ้ได้ฟูจิโทระอีกแล้วนะครับผมแต่เป็นโล่ฟ้านะฮะ คือระดับตำนานเหรียญสายโล่เลยนะฮะแต่ทุกวันนี้แพ้ไคโดนะ3ไคโดดีกว่าเยอะ โอ้โหนึกว่าฟูจิโทระโอ้โหได้เฮเมโปนะฮะ โอ้ได้โคล่าไปแล้วนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็ต้องยกให้เขาเลยนะผม ไคโดเพราะว่ายังไงทุกวันนี้มันก็ไม่สนลดความเสียหายมันก็มานะ นี่ก็ มีลดความเสียหายจากไอ้เซตเหรียญแม่งก็โดนเหมือนเดิมนะครับผม step ที่3ครับผมการันตีเศษทอง30เศษข้ามไปเลยนะฮะ ไม่มีอะไรครับผมนะ เราไปดู step ที่4ครับผมในรอบที่2ครับผมการันตีตัวละครระดับตำนาน1ตัวครับ ไปฮะอย่างน้อยเราก็มีไฮไลท์แล้วนะ ได้ฟูจิโทร่ามา1ตัวนะครับ อ้าวธงทอง32 GR แต่ดันมาคนเดียวเป็นผู้ทองแน่ๆฮะ ได้ธงแดงมา1ธงครับผม ขอเป็นเรียวคุกิวหน่อยไป เจ๋งใจปะล่ะ มาครับผมเป็นสายวิ่งอีกแล้วครับท่านฮะ เป็นโอ้โห บอกว่าอะไรนะเดี๋ยวคุกิวเร็วคุกิวมาจริงว่ะแต่เป็นวิ่งเขียวเฉยนะครับผมโอ้โหฮะ มันก็น่าเล่นอยู่นะวาร์ปธงใกล้นะไอตัวนี้นะมันไม่วาร์ปธงไกลเหมือนไคโดนะ ผมรอบสุดท้ายรอบที่3 step ที่1ครับผม เศษทอง20เศษครับผมธงแดง32 GR ภูดำครับผมคร่ามครับผมโอ้โห2 step ไม่การันตีก็ไม่ได้อะไรจริงๆเลยนะฮะได้แต่เศษทองนะ ไปครับผมไปกันต่อครับผม step ที่2การันตีตัวละครระดับ4ดาว1ตัวครับ มาฮะโอ้โห ตอนนี้รอตู้10อย่างเดียวนะอยากแบบเปิดมันๆนะ ธงแดงมา1ครับผมมาดูซิว่าเป็นตัวอะไรนะครับผม ไปฮะ หน้าตู้เหลืออารามากิกับยอร์กนะที่เรายังไม่ได้สายวิ่งอีกแล้วอะไรวะ โอ้โหได้โคบี้นะครับผมโอ้โหพันจ่าเอกโคบี้นั่นเองนะครับผม ก่อนจะมาออเนสตี้นะครับผมพี่ก็ร้องไห้มาก่อนนะ <laughs> ไปครับผมไปกันต่อ step ที่3ครับผมการันตีเศษทอง30เศษนะฮะ ไม่มีใครสุ่มหรอกนะครับผมนะใครอยากสุ่มก็มาเปิดช่องดูช่องผมได้นะฮะ แล้วคุณก็จะไม่อยากสุ่มอีกเลยนะ <laughs> ดีแล้วนะเก็บเพชรไว้ตู้ดีๆดีกว่านี้ดีกว่านะฮะภูแดงครับผมเฮ้ยธงแดงมา3เฉยเลยฮะ สายหมัดตัวแรกเป็นทาชิงิสโมเกอร์แชมเบลอีกแล้วนะฮะ ตัวที่2เป็นสายวิ่งอีกแล้วครับท่าน ใครโอ้โหคิซารุครับผมไอ้2ตัวนี้แม่งมาคู่กันเลยโอ้โหเป็นอะไรกันปะเนี่ย แล้วก็อารามากิอีกแล้วโอ้โหได้สายโล่ นึกว่าเป็นสายวิ่งครับผมเงาไม่เหมือนกันเลยนะ ได้3ตัวคุ้มจัด คุ้มจัดจัดเลยนะครับได้ไฮไลท์คลิปแล้ว มาเรามาส่งท้ายกันครับผมกับ step สุดท้ายครับผมการันตีตัวละครระดับตำนาน1ตัวนะผมเปิดตู้ทั่วทีปนะตอนนี้มันจะได้การันตีนิกะไปแล้วนะแต้ม600กว่าแล้วนะ จำไม่ได้ว่าผมสุ่มนิกะไปยังใน ID นี้นะ ส่งท้ายกันด้วยภูทองธงทองครับผมแล้วเป็นธงแดงสุดท้ายนะ มาชื่อว่าตำนานเราจะส่งท้ายกับตำนานตัวอะไรนะครับ เฮ้ยสายวิ่งเฉยเป็นเฮมเมเปิลโหได้คิซารุ โอ้โหมาเป็นเวล100เลยไหมฮะแต่มันก็เล่นได้อยู่นะมัน buff มาใหม่นะคิซารุ ดอนแล้วเด้งเลือดด้วยนะครับผมตัวนี้นะ ก็จบไปครับผมสำหรับคลิปนี้เราได้เศษทองมาทั้งหมด150เศษนะครับ ได้ตัวละครมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม มันใช้ได้อยู่นะมันใช้ได้อยู่นะดูซิว่า ID นี้มีตัวละครอะไรบ้างนะ มี EX ไหมสักตัวหนึ่ง เอาID นี้ยังไม่สุ่ม EX ก็นี่ไงมีซาโบ1ตัวนะครับผม มีซาโบตัวเดียวปะนี่กะผมไม่ได้สุ่ม ID นี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาแจกที่หลังนะผมนะขอเปิดอีกสัก 3 4 5 ตู้ก่อนนะฮะช่วงนี้งบน้อยนะครับผมขอเพชรไว้เปิดก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye bye ครับผมสวัสดีครับ นี่ไปกันแบบปิดเกมฮะ